นะคะก็อย่างที่เห็นตามโลโก้นะคะ เป็นเว็บที่อยากจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับในบ้านเกิดของเราก็ที่เยาวราชนะคะถนนเยาวราช ตามสโลแกนด้านบนใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือ อิ่มอร่อยเที่ยวสนุกช็อปสบาย ก็คือว่ามาที่เยาวราชทุกอย่างเนี่ยมันมีเรารู้สึกว่าเอ้ยแถวบ้านเรามันมีอะไรน่าสนใจหลายอย่าง เพื่อนๆมาทั้งแบบเพื่อนที่ทำงานเพื่อนอ่ะทั้งมากินมาเที่ยวมาช็อปอย่างเงี้ยยิ่งอยู่ไปเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออมันมีอะไรหลายอย่างนะที่เราอยากจะนำเสนอก็เลย คิดถึงว่าอยากจะทำเว็บนี้ขึ้นมา ก็ หลักๆเนี่ยที่อยากจะนำเสนอในเว็บเนี่ยอยากจะทำเป็นแบบว่าแนวคือให้ความรู้ให้ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์เกี่ยวกับในอย่างที่กล่าวนะคะ ทั้งของกินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นในเยาวราชนะคะที่จอดรถเอ่ยการเดินทางอะไรหลายอย่างอยากคืออยากจะมาเยาวราชเนี่ยนึกถึงเว็บเราก่อนเลย แล้วก็ ในเรื่องสินค้าเนี่ยคือไปแทรกเอาเวลาที่ไปอ่านบทความหรือไปดูวิดีโอก็คือไปแทรกเป็น keyword หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าอาจารย์คลิกไปที่เนี่ยอ่ะทุกปีต้องมีคนดูดวงปีชงปีอะไรเราก็จะมีอ่ามีขายวัตถุมงคลแก้ชงอย่างเงี้ยปีนี้มีอะไรแล้วคลิกเข้าไปมันก็จะมีสินค้าตรงนั้น ซึ่งมันยังไม่เยอะนะคะเดี๋ยวก็ใส่ใส่มาตรงนี้เป็นตารางก็คิดว่าถ้านั่นจะไปทำเป็นตารางแล้วแบบเป็นคลิกลิงก์ต่อไปอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ตอนนี้ก็ก๊อปเขามาก่อนเพราะยังทำไม่ทัน <laughs> มีขายหล่อฮังกล้วยด้วยนะคะ <laughs> สมุนไพรจีนอะไรอย่างเงี้ยคือพอยิ่งทำเนี่ยไป search เนี่ย มันยิ่งได้ไอเดียเยอะขึ้นว่าเฮ้ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันทำได้อะค่ะ ก็ เยอะแยะมากมายเลยถ้าเกิดถ้าได้ลองเข้าไปชมมีอะไร แนะนำติชม จริง ๆ เดี๋ยวต่อไปก็คงเดี๋ยวมีชื่อโดเมนอันนี้อยู่แล้ว คงต่อไปมันจะเป็น bangkok chinatown dot com ไปเลย ก็จะพัฒนาต่อไป ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเจออะไรที่มันอยากจะแนะนำติชมก็บอกถามว่าทำเป็นเว็บไซต์ที่มันเป็นสองภาษาได้ เพราะตอนนี้เท่าที่ search ดูมันก็ยังไม่ไม่มีนะคะ ก็คิดว่า เยาวราชเนี่ยในตัวของมันเนี่ยเป็นแหล่งที่เป็นที่ท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วมันก็มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีโอกาสเติบโตทางธุรกิจได้หลายช่องทางในหลากหลายสินค้านะคะ ขายได้ตลอดปีกลุ่มจีนกินเจอะไรอย่างเงี้ยไปได้หลายอย่างค่ะ แล้วก็เท่าที่ search ดูเว็บคู่แข่งเนี่ยก็ยังไม่ได้ติด keyword หลักบน Google มากนัก แล้วก็ไม่เป็น mobile friendly ด้วยจากที่เช็คนะคะ ในเรื่อง threat ก็คือ มีเว็บไซต์อันนึงที่เป็นคู่แข่งมาก่อนแล้วเขาก็อยู่มาประมาณสามปีแล้ว แล้วก็อนาคตก็อาจจะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นได้ ขอบคุณค่ะ